เอาใจสายตกแต่งโต๊ะคอมพิวเตอร์ด้วยที่วางจอคอมพิวเตอร์ กับเรา KAD Studio นะครับ ไม้แท้ไม้ยางพาราเกรด A มีให้เลือกมากกว่า 20 แบบ 20 รายการ ไม่ว่าจะเป็นโมเดิร์นขาเหล็กโมเดิร์นขาไม้ ขอบเหลี่ยมขาเหล็ก ขอบเหลี่ยมขาไม้ หรือว่าจะเป็นขอบโค้งขาไม้ ขอบโค้ง 3 ขานะครับ วันนี้สามารถที่จะแวะเข้ามาเลือกดูเลือกชมได้ที่ KAD Studio กันเลยนะครับ
สนับสนุนโดย KAD Studio Furniture ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์สไตล์ลอฟท์และมินิมอลราคาโรงงาน เรามีโต๊ะคอมแข็งแรงงานไม้แท้ ชั้นวางจอคอมพิวเตอร์ ชั้นวางทีวี และสินค้าตกแต่งห้องอื่น ๆ อีกมากมาย เพื่อนๆ คนไหนสนใจในผลิตภัณฑ์สามารถติดต่อ KAD Studio Furniture ผ่านทางช่องทางต่อไปนี้ เรายังมีร้านค้าออนไลน์ที่ขายอยู่บนแพลตฟอร์ม Shopee และ Lazada พร้อมโค้ดส่วนลดจำนวนมากของแถมมากมาย ท่านสามารถสแกน QR Code เพื่อเข้าสู่แคตตาล็อกของทางร้านค้าได้เลยครับ นอกจากนี้ทางร้านยังได้นำลิงก์ต่างๆ มาแปะไว้ให้ใต้คอมเมนต์ไว้เรียบร้อยแล้วครับ